โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ชาว Facebook และก็ชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมากับช่องเมฆเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน คือเพื่อนๆหลายคนนะครับ ช่วงนี้ ก็ประสบปัญหาช่วงโควิด -19 ใช่ไหมครับ ทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ทุกคนช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดโควิด ทุกคนก็มี เซิร์ฟสเก็ตหรือว่านี่ พวกเจ้าโรลเลอร์เบดพวกสเก็ตบอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนดูแลนี่ครับ เจ้าลูกปืนแล้วก็เจ้าล้อครับ ว่าเราจะทำความสะอาดลูกปืนยังไง ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นนานๆนะครับ แบบว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นนานๆใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็จะเกิดปัญหาสนิมขึ้น หรือ แบบล้อมันฝืดอ่ะมันไม่ค่อยไปอ่ะ โอเค วันนี้คลิปนี้เราก็จะมีสาระหน่อยนะครับ เราก็จะสอนเพื่อนๆล้างลูกปืน ว่าทำกันยังไงยากหรือเปล่า โอเค อ่ะมาอุปกรณ์ของเรานี่เลย 1น้ำมัน 91 95 96 97 98 99อะไรก็ได้นะครับ มาซื้อมา โอเค แล้วก็ขวด สำหรับเอาไว้เขย่า1ขวด แล้วก็ อย่างที่3นะครับ มันคือ W Sonic นะครับ คือน้ำยาฉีดสเปรย์หล่อลื่น แต่ถ้าแนะนำมันใช้ได้2ตัวนะเพื่อนๆ มันสามารถใช้จาระบีก็ได้ แต่ผมอ่ะชอบอันนี้มากกว่า ที่ผมถามว่าเหตุผลทำไมผมชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าอันนี้ มันเวลาทำความสะอาดรอบต่อไป มันทำความสะอาดง่ายเพื่อนๆจาระบีมันก็ดีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหนอะหนะเวลาแบบผมอ่ะใช้ความเร็วเยอะเกิน แล้วเวลามัน ละลายอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วมันเหนียวเหนอะนานเลยผมก็เลยเลือกที่จะเป็นสเปรย์ดีกว่านะครับ โอเค อย่างต่อไปก็แปรงสีฟันนะเพื่อนๆ แล้วก็มีด ก็ถ้าน้องๆหนูๆก็ให้ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะ ถ้าใช้อุปกรณ์พวกนี้ โอเคหกเหลี่ยม แล้วก็ขาดที่ไม่ได้เลยก็คือนี่เจ้าล้อลูกปืน คือถ้าเพื่อนๆเล่น เซิร์ฟสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดก็สามารถทำตามผมได้นะครับ เพราะว่ามันมีลูกปืนเหมือนกันหมดเลย โอเค แต่นี่คือวันนี้ผมจะสอนคลิปล้างลูกปืน มาเรามาดูกันเลยว่า ล้างลูกปืนแบบนี้เราจะทำกันยังไง โอเคเพื่อนๆนะเราก็แค่ นี่ แกะล้อ เจ้า โรลเลอร์เบลดก่อนนะ นี่ใช้หกเหลี่ยมนะเพื่อนๆอุปกรณ์แล้วเราก็ทำการนี่หมุนตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะแยกน็อตแยกอะไรให้หมดเลยนะทำความสะอาด โอเค เราสามารถดึงมาได้เลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะวางแยกไว้ แกะเลยเพื่อนต้องมีสีล้อ โอเคเรียบร้อยลองเลย เรียบร้อยเราก็วาง เดี๋ยวผมจะแกะอีกรอบนึงนะนี่อีกรอบ โอเคครับนี่เราก็ได้ทั้งหมดมา8ล้อแล้วนะผมจะบอกให้ว่าการดูลูกปืนดูยังไงคือลูกปืนของผมนี่เป็นลูกปืนแดงนะลูกปืนแดงนี่เป็นลูกปืนเบอร์7ลูกปืนนี้คือดีมากเพื่อนๆดีถามว่าดีมากไหมมันไม่ถึงกับดีที่สุดครับแต่มันดีสำหรับคนที่งบประมาณไม่ถึงมันดีกว่าลูกปืนธรรมดาครับ อันนี้มันก็ดีมาเอาง่ายๆว่าถ้าเรียกเลเวล5เลเวลใช่ไหมประมาณว่าอันเนี้ยเลเวล3อ่ะมันอยู่ที่เลเวล3ได้เลยผมชอบมากเลยนะลูกปืนนี้มันดีมากเนี่ยส่วนตัวผมว่าอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือแบบอย่างดีเลยเพื่อนๆลูกปืนสีฟ้าเนี่ยนี่เพื่อนๆอ่านโลโก้ดู อันนี้ก็คืออย่างดีเลยอันนี้ให้เลเวล4อ่ะเพื่อนๆมันอาจจะมีแพงกว่านี้โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาสอนขั้นตอนการแกะนะครับทุกคน โอเคขั้นตอนการแกะมันก็ไม่ยากมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมเราก็ใช้อะไรก็ได้ที่มันแหลมๆเนี่ยเพื่อนๆก็แงะเอาเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนซ้ายเพื่อนๆอย่าฝืนมันนะค่อยๆหมุนถ้ามันแข็งมากก็ค่อยหมุนทีละนิด เนี่ย ได้ละ โอเค แล้วเราก็เก็บตรงกลางเอาไว้ นี่นะแล้วถ้าสมมุติทำอย่างนี้ทำยังไงเพื่อนๆก็ใช้ด้านเนี้ย ใช้ด้านตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็ใช้มือกดนี่เห็นไหม มันก็ออกมาแล้ว เนี่ยแล้วเราก็วางไว้เลย โอเคเราจะทำนี้ทั้งหมด8อันเลยนะเพื่อนๆ มาเริ่มเลย นี่นะไม่ยากเลยอันนี้ลูกปืนแดงเห็นไหมสีฟ้าสีแดงมันต่างกัน เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราอยู่ในช่วงโควิดเราไม่ได้ดูแลรองเท้าเลยมันจะพังได้นะเพื่อนๆมันขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถดูแลเองได้เราทำเองได้ที่บ้านมันไม่ยากเลยครับอุปกรณ์เนี่ยเห็นสเปรย์ขวดนี้ไหมถ้าขวดใหญ่อะโคตรแพง100 กว่าบาทเพื่อนผมไปซื้อร้าน20 บาทนี่อันนี้20 บาทนะเพื่อนๆก็ดีอ่ะ เราก็แกะเลยให้หมด โอเคครับทุกคนพอเราล้างเสร็จใช่ไหมครับเราก็นี่เอากระปุกนี้ใส่ลูกปืน โอเคเราใส่ครบแล้วใช่ไหมเราก็ทำการ นี่นะเพื่อนๆดู ใส่น้ำมันที่มันเหลือเมื่อกี้ไปเลย ไม่ต้องเยอะครับนิดนึงพอ นี่ใส่ไปเลย แล้วเพื่อนก็ทำการเช็คนะครับแต่ก็การเช็คเราจะไม่หมุนแบบนี้ครับเราจะหมุนแบบเป็นวงกลมอย่างนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูสีน้ำมันกันว่ามันสะอาดจริงไหม เห็นไหมสะอาดเพื่อนๆ เรียบร้อยแค่นี้เสร็จแล้ว พอเสร็จทุกอย่างนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคือเมื่อกี้ผมได้ทำการล้างไปแล้ว นี่เพื่อนดูใสสะอาดเรียบร้อย อันนี้ก็สะอาดเรียบร้อยอันนี้ก็โอเคละมา ต่อมาเราจะทำการเอาอันนี้ทิ้งแล้วประกอบกัน เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปทิ้งก่อน โอเคเราก็ได้เอาน้ำมันทิ้งเรียบร้อยแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะเทเลย อ่ะเรียบร้อยขวดนี้ก็เก็บไว้ใช้วันหลัง มา ต่อมานะทุกคนนี่มันก็ได้สะอาดเรียบร้อยแล้วดู เห็นไหมเพื่อนดู ตอนแรกกับตอนนี้นี่คือสะอาดมากนะทุกคนดูไม่หยุดเลย เห็นป่ะทุกคน อย่าอันนี้ เห็นปะ ทุกคนดู โอเค มาไม่เพื่อการเสียเวลาเราก็จะทำการเช็ดนะทุกคน โอเคพอเราเช็ดอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเนี่ย เราก็หยิบฝาเมื่อกี้ หนึ่งฝาเช็ดด้วย คือเราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดนั้นเพื่อนเช็ดเสร็จปั๊บ เพื่อนๆดูนะขั้นตอนนี้ก็คือเอามือแบอย่างนี้แล้วก็นี้ปิดเงี้ย ทำงี้แล้วเพื่อนก็ใช้กดนิดหน่อย ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมลงล็อกละเสร็จแล้วทุกคน เราจะปิดแค่ด้านหนึ่งก่อนนะ นี่แล้วอีกด้านหนึ่งเห็นไหม ปั๊บ เราจะใช้สเปรย์ ที่เราซื้อมา เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะอันนี้20 บาท โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูพอเราปิดฝาข้างหนึ่งเสร็จเราจะฉีดสเปรย์เข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมเพื่อนดูฟันดิ โอเคแค่นี้พอ หมุนหมุนหมุน ผมจะฉีกนะ ผมคือเพื่อนๆสามารถใช้จาระบีก็ได้นะแต่ผมเลือกเป็นสเปรย์ โอเค เรียบร้อย อ่ะพอนี้เสร็จเพื่อนๆก็หาฝาอันนึงมาเช็ดให้เรียบร้อยสะอาด นี้ แล้วก็ทำการปิดฝา นี่ โอเค นี่ครับทุกคนเป็นอันเรียบร้อยนี่คือเสร็จแค่หนึ่งอันนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะดูนี่หนึ่งอันนะเดี๋ยวลองดู อ่ะทุกคนดูนะกรณีที่มันฝืดแบบเนี้ยเห็นไหม บางครั้งมันฝืดเพราะว่าเราใส่ ไอ้เนี้ยไม่ตรงล็อกนะเพื่อนๆถ้าไม่ตรงล็อกเพื่อนๆแนะนำว่าให้แกะแล้วใส่ใหม่นะไม่ต้องรีบ คือทุกคนต้องเช็คตลอดอะเวลาเนี้ยก็หมุนอย่างเงี้ยโอเคนี่ก็ตรงล็อก คือเพื่อนต้องเช็คตลอดนะ เนี่ยเหมือนเวลาใส่เงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องรีบเพื่อนๆไม่ต้องรีบเลย เพื่อนๆก็แค่เอาเงี้ยกดลงไปก่อนให้มันอยู่ระหว่างวงกลมอะแล้วก็ค่อยๆให้มันเนี่ยมันไปของมันเอง โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการนี่สอนล้างลูกปืนของผมเห็นไหมมันไม่ยากเลยเพื่อนๆคือ ทุกคนคิดว่าแบบดูภายนอกเหมือนมันสะอาดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สะอาดอย่างที่คิดนะครับคือมันเป็นของของเราอ่ะผมว่าเพื่อนๆควรที่จะดูแลมันให้ดีนะครับเป็นไงมันก็ ง่ายนะสำหรับผมผมว่าง่ายนะถ้า มันลงทุนไม่เยอะเลยเพื่อนๆอันนี้หาซื้อได้ร้าน20 บาท อันนี้น้ำมัน30 บาทเหลือตั้งเยอะนี่คือสามารถไปใส่รถเครื่องได้อีกแต่ผมน่าจะเก็บเอาไว้ โอเค ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับแบบสนใจ รองเท้าโรลเลอร์เบดเห็นไหมเนี่ยผมเล่นโรลเลอร์เบดหรือเซิร์ฟสเก็ตหรือสเก็ตบอร์ดถ้าเพื่อนๆสนใจรองเท้าหรือพวกตระกูล extreme อะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำร้านคูลีหาดใหญ่นะครับร้านนี้ สามารถส่งออนไลน์ได้หรือว่าเพื่อนๆสงขลาหาดใหญ่ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ใต้ description อันนี้โอเคแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ส่วนลดบอกมาจากช่องผมเลยเมฆ crossover บอกมาจากช่องพี่เมฆดีกว่าไอ้นั่นชื่อเต็มไปก็น่าจะได้ส่วนลดทันทีนะ ไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเพื่อนๆอยากให้ผม เอารองเท้าที่ล้างลูกปืนนี้ไปทำคลิปอะไรเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ description นี้ได้นะครับหรือไม่ก็ผมจะทิ้ง IG รุ่งตะวัน เมฆ _ เมฆไว้ให้นะครับโอเคเพื่อนๆก็สามารถไปฟอลกันแล้วก็ไปบอกได้นะอยากให้ผมทำอะไร หรือไม่จะติดต่อผมทาง Facebook รุ่งตะวันสุขใสก็ได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย